ต้นทุนนะครับ สูงเกือบเท่าตัวเลยครับเท่าตัวเลย
มาจากอะไรบ้างอะพี่
อืม
ค่าแก๊ส
แก๊สครับแก๊สเมื่อก่อนนี่มันจะ200กว่า ใช่ไหมเมื่อ2-3 ปี200กว่าแค่ปีเดียวปีกว่าขึ้นมา400กว่า400กว่าก็คือเท่าตัว
ค่ะ
ครับ แล้วก็พวก ค่าอุปกรณ์ค่าใช้จ่ายเครื่องบอกเครื่องปรุงก็ขึ้นหมดครับ ขึ้นหมดทุกอย่างแล้วก็ แล้วทีนี้ขาขายมันก็เท่าเดิมแล้วลดลงด้วยครับ ผมก็หวังอยู่นะครับหวังอยู่แต่ถ้าทำได้ก็ดีครับดีจะเราจะได้ ค้าขายจะได้มีกำไรขึ้นนิดหน่อยก็ยังดีอะครับ มันจะได้ลดรายจ่ายลงนิดนึงครับ เพราะว่ามันแพงมากครับ อย่างผมนี่แก๊ส2 วันหรือ3 วันต่อถังอะ เดือนหนึ่งก็เยอะเหมือนกัน10-20 ถังนะครับให้โอกาสเขาลองดูทำครับ ก็เป็นกำลังใจอยู่
ได้ก็ถือว่าดีมากๆเลย ความหวังนั่นแหละคือน้ำมันนั่นแหละถังหนึ่งอ่ะตีสักเต็มที่100เดี๋ยวนี้103 104อ่ะ เพราะน้ำมันมันสำคัญสุดอ่ะ ถ้าน้ำมันขึ้นอะไรมันก็แพงหมดอ่ะ ถ้าน้ำมันลดมาอะไรมันก็ถูกลง
ที่ผ่านมาเรายังแบกรับในเรื่องของตัวต้นทุนของตัวการปรับขึ้นของตัวค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สนะครับ ก็ทางเรายังไม่มีการปรับเรื่องของตัวราคาขาย แต่เราปรับลดในส่วนของตัวที่เป็นโปรโมชั่น จากเดิมที่เราเคยลด 20 บาทนะครับ เราลดเพียงแค่ 10 บาท เราคาดหวังด้วยเช่นกันครับในเรื่องของตัวที่ตัวรัฐบาลใหม่นะครับที่เข้ามาอยากให้พิจารณาในส่วนของตัวที่เป็นการปรับลด นะครับเรื่องของตัวค่าน้ำนะครับค่าไฟนะครับแล้วก็ค่าแก๊สนะครับเพื่อช่วยเหลือตัวผู้ประกอบการนะครับและลดค่าใช้จ่ายของตัวประชาชน
เราเชื่อไหมคะว่าทำได้
เชื่อครับ
ทำไมเราถึงเชื่อแบบนั้น
เราเชื่อในศักยภาพของตัวรัฐบาลชุดใหม่นะครับแล้วก็อยากให้รัฐบาลชุดใหม่เนี่ยมองถึงตัวปัญหา การใช้จ่ายของตัวประชาชนเป็นหลักด้วยครับ